Let Me Tell You รักเธออยู่รู้ไหม ประกาศศักดาเปิดตัวบนพรมแดงอย่างยิ่งใหญ่ รอบกาล่าพรีเมียร์นำทีมโดย แม็กซ์ภัทรกฤต ณ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน แปดสิบหก ภาพยนตร์ โดยผู้กำกับ แม็กซ์ภัทรกฤตดวงสนิท ภูมิใจนำเสนอผลงานชิ้นโบแดงล่าสุด พร้อมชวนแขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน และแฟนคลับของภาพยนตร์ Let Me Tell You รักเธออยู่รู้ไหม ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้สำหรับทุกช่วงอายุ หลากหลายอารมณ์ ครบจบในเรื่องเดียว ร่วมชมรอบกาล่าพรีเมียร์ต้อนรับลมหนาวที่กำลังจะมาถึง จัดขึ้นณเมเจอร์รัชโยธิน โรงภาพยนตร์ที่ สิบสาม
ก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Let Me Tell You รักเธออยู่รู้ไหมนะครับก็จริงๆเราอยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของอ่าความรักในแต่ละช่วงวัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยของมัธยม วัยของมหาวิทยาลัยแล้วก็วัยทำงานนะครับก็อยากจะให้แบบได้เห็นความรักหลายๆมุมมองนะครับซึ่งเรานำเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์ที่เป็นโรแมนติกคอมเมดี้นั่นเองนะครับซึ่งสามารถดูเรื่องเต็มๆได้พร้อมกันทั่วประเทศนะครับในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง วี ที วี นั่นเองนะครับผม
เรามีการเฟ้นหาพระเอกนางเอกยังไงบ้างคะกับการเล่นซีรีส์เรื่องนี้
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของ แปดสิบหก ภาพยนตร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ Academy เล็กๆนะครับเราก็มีนักเรียนการแสดงของเราคนที่อยู่ในสังกัดสายงานของเราอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อเราจะเอานักแสดงที่อยู่ในสังกัดของ แปดสิบหก ภาพยนตร์นะครับมามาเล่นเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าก็คือเรียนการแสดงกับเราอยู่แล้วแล้วก็สามารถพัฒนาให้เขาเป็นนักแสดงที่เป็นนักแสดงที่มืออาชีพได้ในอนาคตต่อไปก็ถือว่าเป็นการ อ่าได้เรียนรู้แล้วก็ทำงานจริงๆนะครับในสายวงการบันเทิงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าอุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยหรือว่าอุตสาหกรรมของภาพยนตร์ไทยเนี่ยนะครับก็เริ่มมีความสั่นคลอนนะฮะเริ่มแบบว่าบางทีก็ขายไม่ได้บ้างมีอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยกันผลักดันให้อุตสาหกรรมของภาพยนตร์ไทยของเรานั้นนะครับก้าวเข้าไปสู่อ่าภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Let Me Tell You นั้นเนี่ยเราก็ยังจะออกอากาศนะครับที่ประเทศไทยนะครับและออกอากาศในบางรัฐของประเทศจีนด้วยนะครับ
อ่าอยากจะให้พูดถึงความยากง่ายกับอ่านักแสดงดีกว่าครับตัวเมนหลักต้องบอกก่อนว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลย ความยากและความง่ายยังไงบ้าง
จริงๆถามว่ามีความยากความง่ายไงบ้างจริงๆแล้วเนี่ยครับก็ถ้าสมมติในเรื่องของการ manage เนี้ยก็ง่ายเพราะว่าเราตัวเราเองเนี่ยเคยร่วมงานกับทั้งแบบนักแสดงที่เป็นมืออาชีพกับนักแสดงที่เพิ่งเข้ามาทำนักแสดงมืออาชีพเขาก็ค่อนข้างจะมีเอ่อสิ่งที่เขาคิด มุมมองที่เขาคิดเนี่ยที่จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับก็อาจจะอาจจะต้องมานั่งปรับกันเยอะแต่ว่าแสดงหน้าใหม่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮะผู้กำกับเนี่ยก็คือสามารถใส่ความคิดของผู้กำกับลงไปสิ่งที่ผู้กำกับต้องการ direction ของผู้กำกับที่ต้องการเนี่ยฮะลงไปกับตัวนักแสดงได้เลยซึ่งดังนั้นงานที่ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างนะฮะมาในรูปแบบของการที่เข้าถึงตัวละครจริงๆมากกว่าในในสิ่งที่ผู้กำกับต้องการนะ
ถามถึงนักแสดงบ้างดีกว่า
ใช่ครับ อ่าครับ
ตัวแทนนักแสดงดีกว่าว่าได้การเอ่อในการร่วมงานกับผู้กำกับเป็นไงบ้างครับมีความกดดันมากไหมครับขอตัวแทนหนึ่งคน
อ่าครับผม
อ่าพี่อุ่นเลยค่ะ
พี่เบอร์ไหมพี่เบอร์ไหมพี่เบอร์น่าจะพูดเก่ง
เออ
ค่ะนะคะเอ่ออ้าว
ไอ้ อ่ามาข้างหน้าทางนี้อ่ามาพูดตรงนี้อ่ายืนงั้นพูด
ค่ะ
ตอนนี้แหละ
ขอจดคำถามค่ะ
อ่าคำถามเนาะโอเค อยากจะทราบว่าเอ่อตัวแทนของของของนักแสดงอย่างเงี้ยครับมี
โคตรไม่มีสติ
ค่ะ
การแบบว่ากดดันไหมกับการที่จะต้องร่วมงานกับผู้กำกับนะฮะ
อ๋อค่ะเอ่อจากการที่ได้เรียนกับครูแม็กนะคะครูแม็กเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมเด็กค่อนข้างเก่งค่ะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่แต่ว่าจะตื่นเต้นเพราะว่าค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ค่ะ
อ่า อืมคาดหวังกับอ่าซีรีส์เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
คาดหวังมากแค่ไหนก็ต้องบอกว่าเต็มที่แล้วแล้วซันก็เชื่อว่าทุกคนก็คือเต็มที่เหมือนกันค่ะอาจจะยังไม่ถึงกับว่าเป็นมืออาชีพเพราะว่าเราก็ยังหน้าใหม่อยู่ใช่ไหมคะแต่ก็ ที่สุดแล้วและจะทำให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แน่นอนว่าศิลปินหน้าใหม่ส่วนมากจะเจอกระแสดราม่าไม่ไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบเชิงเชิงลบก็จะโดนแบบว่าเฮ้ยเล่นแบบไม่ดีเล่นแจกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวไหมคะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ถามว่ากลัวไหมสำหรับหนูไม่กลัวค่ะทุกคนมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าทุกคนมันก็ต้องมีครั้งแรกอยู่แล้วเราไม่ได้มาพร้อมกับพรสวรรค์เรามากับการเรียน
ค่ะ
มันก็ต้องมีแบบเขาเรียก
พรแสวง
พัฒนา มันก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไรเลย
ก็คือ ก็คือเตรียมรับมืออยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้วก็
ใช่
อีกอย่างหนึ่งก็คือโจทย์ของผู้กำกับอะครับโดยส่วนมากเนี่ย
คือพร้อมรับฟัง
ผู้กำกับจะให้โจทย์ที่เป็น character ที่ไกลตัวของแต่ละคนเพื่อเป็นการวัดว่าในสิ่งที่อ่าผู้กำกับ
อ่า
train มาหรือเรียนมาเราใช้ได้ผลมากน้อยแค่ไหนซึ่งซึ่งทุกบทบาทที่เห็นในเรื่องอะครับก็จะเห็นเลยว่าอ่าทุกคนจะได้รับบทที่ที่ค่อนข้างไกลจากตัวเองมากเพื่อเป็นการวัดฝีมือครับผมครับ
กดไกลตัว
อ๋อ ก็คือหลักหลักสูตรนี้คือถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเราเองด้วยเพราะให้ไกลกับ
ครับ
character ของตัวเองเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
โอเคครับอยากจะ
หรอ
<laughs> หรอเอ๊ะยังไง
ออกตัวไว้ก่อนครับออกตัวไว้ก่อน
อ่ะอีกคนเรายังไงเอ่ยเอ๊ะยังไงเอ่ยมันมีอะไรในกองหรือเปล่าครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ <laughs> ก็บอกว่าทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆค่ะคือเราใช้เวลาในการ train กันค่อนข้างนาน ในการฝึกคือตั้งเริ่มตั้งแต่พื้นฐาน basic เลยของการแสดงทั้งหมดอะค่ะจนมาถึงลงบทแล้วก็เวิร์กช็อปกัน
ความยากง่ายของเราเนี่ยอันไหนบ้างหลักๆเลย
ของเราเหรอคะ
ใช่
ฉากที่อุ่นอะฉากที่อุ่นฉากที่อุ่นอุ่นยาก
<laughs> อ๋อของเราเหรอคะก็ไม่ยากค่ะ เราก็เต็มที่ <laughs> เราก็เต็มที่กับทุกงานจริงๆ
อ่าโอกาสต่อไปถามถึงอ่าครูแม็กดีกว่า ขอถามครูแม็กอีกนิดนึงนะฮะ
เอาหายไปไหนวะ
อ่ามี plan นะฮะมี plan ยังไงต่อกับซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะกับการที่อ่าบางที่เขาก็จะมีการส่งออกแบบว่าไปทางต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วของเรามี plan การตลาดการ ยิงเป้ายังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับในในนามของ แปดสิบหก ภาพยนตร์เนี่ยก่อนหน้านั้นแรกๆเลยเนี่ยเราผลิตภาพยนตร์วายนะครับเรื่อง Location บ้านติดกันนะครับก็ซึ่งก็มีการจัดจำหน่ายนะครับไปยังหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอ่าฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ประเทศทางกลุ่มของแบบทางอเมริกานะครับทางอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปหลายๆประเทศนะครับแล้วก็จริงๆเราก็มีฐานแฟนคลับของเราอะครับที่อยู่ในต่างประเทศหลายๆประเทศอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยในการที่ผลิตภาพยนตร์มาอย่างเช่นเรื่องที่ผ่านมาเราทำ The Missing Girl ค่ายเฮียนโรงเรียนโหดเนี่ยนะครับก็มีการส่งไปประเทศต่างๆไปที่บรูไนบ้างไปที่มาเลเซียบ้างนะครับแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นภาพยนตร์ในแนวของ romantic comedy เนี่ยผมก็มองว่ามันก็เหมาะกับทางอุตสาหกรรมทางภาพยนตร์ของประเทศจีนด้วยนะครับเราก็จะส่งภาพยนตร์เรื่องนี้ไปฉายที่จีนด้วยนะครับแล้วก็มีพันธมิตรของเราไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามฮ่องกงไต้หวันนะครับบรูไนนะครับแล้วก็มาเลเซียนะครับแล้วก็ แถบทางอเมริกานะครับก็มีฐานแฟนคลับเราอยู่ที่เราจะส่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไปให้กับ แฟนคลับของ แปดสิบหก ภาพยนตร์ของเรานะครับก็ก็ก็ต้องขยายต่อไปเพราะว่าเรามุ่งมั่นที่ทำภาพยนตร์เนี่ยเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับในเรื่องของ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยเนี่ยที่เราอยากจะให้มันไปเติบโตในต่างประเทศให้มันมากขึ้นเพราะว่าเราเชื่อว่าคนไทยอะครับไม่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้อยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคนไทยต้องฝากรัฐบาลนิดนึงนะครับว่า ของงบทำหนังเยอะๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเอ่อ ไม่ไม่ค่อยได้งบทำหนังเลยนะครับอันนี้คือควักเนื้อกันออกอย่างเดียวเลยนะฮะขอรัฐบาลไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ก็หวังว่ารัฐบาลใหม่คงจะมาช่วยสนับสนุนให้ภาพยนตร์ไทยของเราเนี่ย ได้แบบ ได้แบบไปไกลมากขึ้นนะเพราะว่าเห็นล่าสุดที่มีมาถ่ายที่ประเทศไทยเขาใช้งบกันแบบพันล้านนะฮะหนังไทยใช้งบกันสิบล้านเนี่ยมันมันสู้ก็ไม่ได้หรอกนะฮะเพราะว่าเงินต้องเยอะนิดนึงนะครับคนไทยเราเก่งกว่าต่างชาติครับแต่ขอเงินเยอะนิดนึงนะครับ <laughs>
แต่เราพูดแบบนี้เราเรากลัวไหมคะกลัวดราม่ามีประเด็นไหมพูดไว้ก่อนเลย
เอาจริงๆฮะคือ ผมไม่รู้นะแบบผมอยากจะบอกว่าแบบผมเห็นหลายๆคนก็ชอบพูดอะไรที่มันเป็นความฝันนะแต่สิ่งที่ผมอยู่อ่ะผมอยากอยู่ความจริงมากกว่ามันมันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องที่มันพูดกันได้อย่างตรงไปตรงมามากกว่าฮะเพราะว่าเรื่องกว่าดราม่าผมว่าทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกันผมคิดแบบนี้แล้วก็เขาอาจจะคิดอีกแบบนึงต่างกับผมอ่ะดังนั้นคือผมไม่ผมไม่ไปแบบ judge เขาว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิดดังนั้นเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาจัดผมว่าผมคิดถูกหรือผิดแต่ว่ามันคือมุมมองของผมเนาะที่บอกอยากจะมองว่าเฮ้ยถ้าอยากจะให้อุตสาหกรรมวงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยไปแบบวงการภาพยนตร์โลกเนี่ยก็คือ ต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับ เพื่อในการผลักดันงบประมาณต่างๆ ในการที่จะส่งภาพยนตร์ไทยเนี่ยไปภาพยนตร์โลกให้ได้นะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรามากขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางแบบว่าไม่ว่าจะเป็นทางสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติเอง ไม่ว่าจะเป็นทางของ สมาคมผู้กำกับแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็ร่วมกันผลักดันเรื่องนี้นะครับ แต่ก็เหมือนแบบตะโกนไปแล้วยังเสียงแว่วๆอยู่นะครับ เมื่อไหร่มาเป็นปึกแผ่นสักทีนะฮะ รีบๆมานะฮะ มาได้แล้วนะ <laughs> นะครับผม
อ่าโอเคครับท้ายสุดอยากจะให้ฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยอีกนิดนึงครับว่าเล่น เวลาไหนทางช่องทางไหน
อ่าครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนะครับ Let Me Tell You รักเธออยู่รู้ไหมนะครับ เป็นภาพยนตร์นะครับ ความยาวประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ซึ่งจะออกอากาศหรือว่าสตรีมมิ่งทาง วี ที วี วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็สามารถติดตามชมได้ใน วี ที วี นะครับ ก็สามารถดูฟรีได้นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย วี ที วี เนี่ยมีทั้งแบบดูฟรีและเป็นสมาชิก แต่นี่เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ดูภาพยนตร์ฟรีๆเลยนะครับ สามารถไปดูกันได้ และของแง้มนิดนึงนะครับ ทาง แปดสิบหก ภาพยนตร์ของเรานั้นกำลังจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ ก็คือเป็นรายการ The Survivor Thailand ครับ ซึ่งจะออกอากาศ เฟ้นหานะครับ ก็คือเฟ้นหา International Boy Band ครับ กลุ่มแรกของประเทศไทยนะครับ ที่จะก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมวงการเพลงระดับโลกนะครับ ซึ่งจะมีโครงการและก็โปรเจกต์เร็วๆนี้เดี๋ยวไว้แถลงข่าวกันอีกทีหนึ่งนะครับผม